ต่อไปเป็นการสอนลงยันต์รัตนมาลานะครับ ใช้ทางค้าขายเมตตาค้าขายอิทธิคุณของยันต์ภาษาล้านนาว่า ยันต์ลูกนี้นะครับแม่น กาแม่นขายหมานเขียนใส่ถุงเป้งมีเงินปอแสนแล จำเริญสมบัติดีนักแลนะครับแปลว่านะครับยันต์ลูกนี้นะครับใช้ทาง ค้าขายนะครับนะเขียนใส่ถุงเป้งถุงเงินนะครับนะมีเงินมากนักนะครับเจริญไปด้วยสมบัติพัสถานนะครับตั้งขันตั้งเครื่องแปดมีกล้วยมีมะพร้าวมีข้าวเปลือกข้าวสารมีเบี้ยตามฐานะมีผ้าขาวผ้าแดงนะครับเมื่อตั้งขันตั้งเสร็จแล้วก็กล่าวเรียกนะครูบาอาจารย์ไหว้ครูบาอาจารย์ให้เรียบร้อยให้ครูบาอาจารย์มารับเอาเครื่องขันตั้งของเรานะครับจากนั้นจึงทำการลงยันนะครับเครื่องขันตั้งนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่ามันเป็นการเชิญครูมานะครับเชิญครูมานะครับเราก็มีเครื่องต้อนรับเหมือนผู้ใหญ่มาเที่ยวบ้านเรานะครับเราก็มีเครื่องต้อนรับนะครับเราจะให้ท่านช่วยอะไรนะครับอย่างผู้ใหญ่มาเที่ยวบ้านเราก็มีชามีกาแฟมีขนมนมเนยมีน้ำเปล่ารอต้อนรับใช่ไหมเหมือนกันนะครับขันตั้งก็เป็นในกรณีเดียวกันนะครับเมื่อเราเรียกครูเรียกผู้ใหญ่มาถึงบ้านเราก็ต้องมีเครื่องต้อนรับด้วยเช่นกันนะจะไหว้จะวานจะขอให้ท่านช่วยอะไรนะครับแล้วก็เป็นการบอกกล่าวไป นะครับจากนั้นเราจึงทำการ เสกเหล็กจานเรียกครูยันนะครับนะว่าอัครายันตักเอหิเอหิกจันตุจากนั้นก็เป่านี่เรียกครูยันนะครับจากนั้นก็เป่าเสกเหล็กจานด้วยพระคาถาที่อยู่ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็เรียก พระอัครคาถาทั้งหลายทั้งปวงนะครับมาสู่สถานที่ที่เราจะ ประกอบพิธีการลงยันนะครับยันทุกชนิดยันทุกประเภทนะครับเวลาเราจะลงเนี่ยเราต้องเชิญพระอัคระมาให้ถึงสถานที่ ที่เราจะทำการลงก่อนนะครับก่อนที่เราจะบรรจุลงไปในแผ่นทองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับการเรียกพระอัคระนั้นมานะครับเป็นสิ่งที่สำคัญด้วยเช่นกันนะครับนะดังนั้นส, สถานที่ในการลงยันก็จะต้องสะอาดเรียบร้อยนะครับเหมาะแก่การเป็นที่ อยู่ที่ประทับที่สถิตที่ประดิษฐานของพระอัคระทั้งหลายเพราะเราเชื่อว่าพระอัคระทั้งหลายเนี่ยมีคุณมีฤทธิ์นะครับนะมีอำนาจนะครับดังนั้นการที่จะ ลงหรือทำในที่สถานที่ที่สกปรกหรือไม่สะอาดก็เป็นที่ไม่สมควรนะครับแม้แต่แผ่นทองหรือ วัตถุที่เราจะลงเนี่ยเราก็ต้องชำระด้วยน้ำมนต์พระธรณีสารให้เรียบร้อยทำให้สะอาดบริสุทธิ์เรียบร้อยทุกสิ่งทุกประการก่อนที่จะลงยันต์เพราะอักขระพระธรรมนี่เราถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ขลังนะครับเขียนหนึ่งตัวเนี่ยเหมือนกับสร้างพระพุทธรูปหนึ่งองค์นะครับดังนั้นจะต้องประณีตจะต้องทำอย่างตั้งใจจะทำแบบขอไปทีเหมือนเขียนหนังสือ ทั่วไปจดหนังสือทั่วไปเรียนทั่วไปนี่ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับดังนั้นมันจะไม่มีอิทธิคุณนะครับสิ่งที่ดลบันดาลให้เกิดอิทธิคุณนะครับคือความเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่นะครับว่าพระอักขระที่เราเขียนลงไปเนี่ยดุจว่าได้สร้างพระพุทธรูปหนึ่งองค์นะครับจะต้องเขียนอย่างสวยที่สุดดีที่สุดงามที่สุดตั้งใจที่สุดนะครับและทุกครั้งที่เขียนที่กล่าว ที่จารลงไปก็ต้องว่าสูตรให้ชัดเจน นะครับจึงจะมีความเข้มขลังนะครับนะ เมื่อเรา มั่นใจละ ว่าเราได้เตรียมจิตใจมาอย่างดีและแน่วแน่แล้วก็ถึงทำการลงได้นะครับโดยยันนี้นะครับเริ่มจาก ตัวกลางเลยนะครับในหมายเลขที่หนึ่งนะครับหมายเลขที่หนึ่งเลยนะครับ หมายเลขที่หนึ่ง ก็คือตัว กะนะครับนะตัวแรกเราลงว่า คัดนะครับหรือกัดนะครับนะกัดลงตัวนี้นะครับจากนั้นว่าสูตรด้วยนะครับอัครยันตังสตังอุปชติกะกะโรติสัมภโวแล้วก็เขียนนะครับแล้วก็อัครยันตังสตังวิกึงคาเรนะครับนะ สัน โตนะครับนะ โล กิ ยะ ธัม มังเห็นไหมครับว่าลักษณะกลของการเดินยันรัตนมาลาค้าขายเนี่ยเดินในรูปแบบของก้นหอยนะครับมหาสังเวียนขวานะครับนะเป็นมหาฤกษ์เป็นมหามงคลอย่างยิ่งนะครับนะจากนั้นก็มาลง แปดจุดหนึ่ง นะครับก็คือ กัดเหมือนเดิมนะครับนะภาษาล้านนาออกเสียงกัดนะครับแต่ว่าภาษาเมื่อไปเทียบปริวัติไทยเป็นคัดนะครับแต่อาจารย์ยังคงใช้เสียงล้านนาแบบเดิมนะนะต่อมาก็ถึงจะมาลงสัน โตนะครับ อะ มะ ตัง ปะ ตัง นะครับนะปะตัง นะแล้วก็กลับมาที่ สิบห้าจุดหนึ่ง นะก็เป็นกะเสียงกะเฉยๆนะครับนะ สิบห้าจุดหนึ่ง กะ แล้วมาลงโต โส ซัต ตะนะครับนะ โม เจ ตุง นะแล้วกลับไปที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง ช่องกลางกะนะ อ่า ตัน ตัน ยา นังนะครับแล้วก็มานะ มา มิ หังเห็นไหมครับว่ายันนี้จะลงโดยการวนเป็นก้นหอยทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดยี่สิบเก้าขั้นตอนด้วยกันนะครับนะแล้วก็มีตัวคาถาอยู่ทั้งหมดสามสิบสองคำนะครับนะเมื่อลงเสร็จแล้วก็ว่าสูตรกลึงเล็ก นะครับจากนั้นจึงเรียกนามยันนะครับเรากลึงไปทีละตัวเสร็จแล้วเรามาว่ากลึงรวมอีกหนึ่งครั้งเป็นสูตรกลึงเล็กนะครับนะ ต่อจากนั้นจึงว่าสูตรเรียกนามยันเราจะกำหนดให้ยันนี้ชื่อว่ายันอะไรมีอิทธิคุณยังไงมีอำนาจอย่างไรนะครับดูในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกมีเนื้อคาถาอยู่ในนั้นนะครับต่อไปว่าสูตรสำเร็จนะครับแล้วจึงว่าสูตรกลึงใหญ่โอมเลลัดผูกมัดกูจะผูกพญามนกูไหวแสนปีก็คือยูฮันโสทายะ นะครับบทนี้เนี่ยเรียกให้ยันเนี่ยอยู่ในเรือนยันนี้นะอักขระพระอักขระ วิชาอาคมทั้งหลายอยู่ในยันนี้ไม่ให้ออกไปจากเรือนยันให้มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์มีอำนาจไม่เสื่อมคลายไม่หายสูญไปไหนนะครับจากนั้นจึงใช้พระคาถาเอามันยำมันก็คือเอาคาถาในนี้แหละนะครับในการเสกพระยันนี้ให้ขลังให้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะครับก็ว่าคัจฉันโตโลกิยาธรรมาคัจฉันโต อะมะตังปะตัง กะโต โสสัตตะโมเจตุง ขตัญญานังนะมามิหังเสกไปหนึ่งร้อยแปดคาบนะครับจากนั้นถ้าจะม้วนเป็นตะกรุดก็ว่าคาถาม้วนตะกรุดในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็นำมา กราบไหว้บูชาพกติดตัวจะเปิดร้านค้าร้านขายอะไรต่างๆก็ให้อาราธนาตะกรุดนี้ภาวนาพระคาถาที่ใช้เสกนี่แหละนะครับในการปลุกเสกนะครับอยู่เป็นประจำนะครับสามจบเจ็ดจบก่อนเปิดร้านหรือพกติดตัวไปค้าไปขายต่างบ้านต่างเมืองก็ได้เงินได้ทองนะครับกิจการทั้งหลายก็เจริญรุ่งเรืองนะครับยอดขายก็พุ่งสูงขึ้นนะครับดังนั้น ให้ จดจำและร่ำเรียนเอาไว้นะครับสำหรับอย่างนี้นะครับพบกันในบทถัดไปครับสวัสดีครับ